สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแขกรับเชิญด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะโบทมีแขกรับเชิญ รู้จักกันไม่นานนะคะ น้องชื่อ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวที่หลัง น้องมีสามีเหมือนโบนี่แหละ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะ ความน่าสนใจเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาอะภาษาอังกฤษ zero นะจ๊ะ แล้วเป็นมายังไง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเล็กน้อยแล้วตอนท้ายนะคะโบ๊ทมีบทความตลกตลกสั้นๆ ให้น้องเขาอ่านให้ฟังว่าภาษาอังกฤษเขาน่าฟังสำเนียงเป็นยังไงหรือไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวคอยฟังกันตอนท้ายนะจ๊ะทีนี้มารู้จักหน่อยนึง ชื่ออะไรคะ What's your name?
Hi everyone, I'm Lucky. <laughs> You can call me Lucky นะคะ
Lucky.
มาอยู่ที่อเมริกาประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เป็นเหมือนที่พี่โอ๊ตพูดนะคะ ก็คือพูดไม่ค่อยได้ อ่านได้ เขียนได้ แต่พูดไม่ได้ค่ะ
แล้วเริ่มไปเรียนจริงๆจังๆตอนไหน
ก็พอเจ้านายที่ทำงานนะคะ บอกว่ากูเนี่ยต้องเรียนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งอยู่ไปต่างประเทศเพื่อไปสอนระบบค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์ให้กับคนอื่นที่อยู่ต่างประเทศเป็น branch ของบริษัทนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราต้องไป training
อ๋อ ไป training ให้กับต่างชาติ
พนักงานที่นั่นนะคะก็เลยเหมือนมันต้องเป็นนะคะก็เลยจำเป็นจะต้องไปเรียนค่ะ
พนัก อ่าพนักงานที่เราจะไป train เนี่ยเป็นต่างชาติไหมหรือเป็นคนไทย
ต่างชาติค่ะ
อ๋อเป็นต่างชาติก็เลยต้องยิ่งใช้ใช่ไหม พื้นฐานภาษาอังกฤษ คือรู้แล้วเราอะพูดไม่ค่อยได้ก็อ่านได้ แต่ใจอะมีความแบบไม่ชอบหรือชอบไหมหรือยังไง
ตอนแรกไม่ชอบเลยค่ะ รู้สึกอึดอัดมากตอนนายบอกครั้งแรกก็รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
หมายถึงว่า
ค่ะ
มีทุนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่เชิงว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษค่ะ แต่เหมือนมันกดดันนะคะพี่โอ๊ตเพราะว่าเราต้องใช้ในงานมันไม่ใช่แค่ว่าสื่อสาร
อ่า
มันต้องพูดศัพท์ที่มันเป็น business
ไม่ถ้าเราตัดตรงนี้
นะคะ
เราตัดตรงงานไปเงี้ย
ค่ะ
คือโดยตัวเองอะกับภาษาอังกฤษอะยังมีความรู้สึกยังไงกับมัน
ตอนเด็กๆเรียนเก่งอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> เรียนเรียนภาษาอังกฤษเก่งไม่ใช่ภาษาอย่างอื่นนะ
อ่า ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สนใจจะพูดณตอนนั้นนะคะก็ไม่ได้สนใจจะพูด
ค่ะ แต่พอ
ก็พอเรียนภาษาไปเรียนภาษามาก็เจอสามีนี่แหละค่ะ
ก็คือตอนที่บริษัทให้เรียนเนี่ยใช้เวลานานไหม
<laughs> ค่ะ เรียนที่มันเป็นหลักสูตรที่บริษัทส่งไปเรียนอะประมาณปีขึ้นไปอะค่ะปีครึ่งเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้เรื่องก็คือยังพูดไม่ได้อยู่
แล้วเราคือ ไม่รู้เรื่อง ก็ยังพูดไม่ได้อยู่ดี
หมายความว่าไม่ใช่ไม่รู้เรื่องค่ะมันมันยังพูดไม่ได้อยู่ดี
คิดว่ามันเป็นเพราะ เพราะอะไร มันเป็นเพราะตัวเราหรือเป็นเพราะหลักสูตรที่สอนหรืออะไร
เอ่อ น่าจะเป็น passion ในการเรียนมากกว่าค่ะมันเหมือนกับว่า
อืม มันยังไม่มีใจซะทีเดียว
ก็งั้นงั้นคือมันมันยังไม่ไม่
คือมันเรียน
ไม่แบบคิดเราพอที่จะแบบ
เออ คือ คือมันเรียนเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าฉันอยากเรียนไง คือมันเป็นเพราะงานเลยมันก็เลยต้องแบบไปเรียนก็เลยอาจจะเป็นจุดนี้ใช่ไหมคราวนี้ข้ามตรงนั้นมา
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
พอมีสามีเนี่ย เราก็เราก็สามีเป็นคนต่างชาติเราก็ต้องพูดอยู่แล้ว ตรงที่มีสามีเนี่ยทำให้เราอะพูดดีขึ้นใช่ไหม
จริงๆอ๋อพูดดีก่อนจะเจอสามีอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็เรียนมาก่อนที่จะเจอเขาเนี่ยเรียนมาประมาณสามปีแล้วหมายความว่าสามปี cut off จากที่ว่าเรียนกับสู่ที่บริษัทส่งไปเรียนนะคะเรียนเองเพราะว่ามี
บริษัท
passion แล้ว
อ่า
สามปีเนี้ยก็คือพอเราตั้งใจปุ๊บมี passion ปุ๊บมันมาค่ะ
อ๋อมันมา
ปีเดียวเนี่ยเห็นความพัฒนาการอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
มันอยู่ที่ใจเรานะทุกคนเห็นไหมเพราะแบบบริษัทส่งให้เรียนตั้ง
ใช่ ใช่ เนี่ยปีครึ่งมาเรียนเองเนี่ยสามปีในสามปีเนี้ยปีแรกเนี่ยเห็นพัฒนาการดีมากแล้วอีกสองปีหลังไปได้เร็วเลยเป็นกำลังใจให้เราว่าเฮ้ยเราเราเออดีขึ้นเยอะเลยแล้วแล้วมันก็ทำให้เราตั้งใจเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อ ไม่ คือเพื่อนก็เราจะชี้อย่างนี้สมมติเราเราพูดถึงปีต่อปีแล้วกันปีแรกปีที่บริษัทส่งไปเนี่ยคือมันไม่ได้มีความอยากที่จะเรียนได้ด้วยตัวเองไงมันเป็นบังคับถูกบังคับว่ามันจะต้องไปเรียนแต่พอปีหนึ่งคือเหมือนกับแบบเออฉันอยากเรียนเองแล้วมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเออมันไปได้เร็วเพราะฉะนั้นเราฝึกภาษาอังกฤษนะแล้วเราไม่มีใจนะมันจะไปได้ช้าไม่ใช่ว่าไม่ได้นะมันได้นะแต่มันไปได้ช้าทีนี้ถ้าใครที่
ค่ะ ไม่ได้อะไรเลยค่ะตรงนั้น อ่าถูกไหม อ่า ใช่ค่ะ ความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญมาก <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์เหมือนน้องอ่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำพี่แนะนำนะ คือในเมื่อคุณต้องทำแล้วเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะ ปรับทัศนคติตัวเองให้ดีกับภาษาอังกฤษ แล้วจะทำให้คุณอ่ะเข้าใจและไปได้เร็ว ตรงนี้ทุกคนต้องทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าคนอื่นทำให้ไม่ได้ คนที่แนะนำหรือคุณครูเก่งๆอ่ะ ท่านก็ได้แค่แนะนำไงแต่ท่านทำให้ไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะไปได้เร็วนะ น้องมาอยู่ต่างประเทศอะช่วงแรกๆเลยเนี่ย มีปัญหาอะไรไหม เรื่องพูดเรื่องฟังหรืออะไร
เอ่อตอนแรกแค่ไม่กล้าเฉยๆค่ะเหมือนเรากลัวพูดผิดแรกที่มาอยู่นะคะปีแรกเนี่ย
กังวล แกมมาไหม
ก็ก็เป็นการปรับตัวปรับทัศนคติตัวเองมากกว่าเวลาพูดกับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีค่ะจะกลัวพูดผิดแล้วไม่กล้าพูดออกไปแต่พูดกับสามีก็คือพูดปกติ
ค่ะ
ธรรมดาแต่ว่ากับคนอื่นอ่ะจะไม่ค่อยกล้าพูด
ไม่แล้วเราแบบต้องคิดไหมว่าเอ๊ะมันต้องแกมมาถูก หรือไม่เป็นไรไม่สนใจ
ณตอนนั้นก็มีค่ะเพราะว่าเหมือนก่อนมาเนี่ยสามีก็บอกบอกว่ายูต้องเรียนเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นดูถูกคุณคุณมีการศึกษามาอย่างดีแต่พอมันพูดไม่ได้เนี่ยคนอื่นเขาก็จะมองว่าเราอ่ะไม่ได้เรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นห่วงจุดนั้นเราก็เลยทำให้เราน่ะรู้สึกว่าเกรงๆนิดนึงเวลาพูดกับคนอื่นเราอยากจะพูดถูกไงเลยเหมือนว่าเกรง
ค่ะ นาน แล้วเวลานานแค่ไหนที่เรารู้สึกด้วยตัวเองว่าไม่ได้กังวลอะไรแล้วฉันก็คุยได้ธรรมดาเฉยๆเวลานานแค่ไหน
<chuckles> เอ่ เพราะว่าช่วงแรกพอเรารู้สึกเกร็งแล้วมันทำให้เราอ่ะไม่กล้าพูดกับคนอื่นมันมันทำให้ชีวิตเรามันไม่ค่อย happy อะดูว่าแบบเหมือนเหมือนกับว่าจะจะพูดยังไงดี <chuckles> ตอนหลังๆก็เลยเหมือนแบบพอเริ่มออกไปทำงานเริ่มพบเจอผู้คนเออเขาก็เข้าใจเราเนาะเขาก็แบบไม่ไม่ได้ต้อง grammar ถูกเป๊ะเราก็เขาเราก็เลยกล้าพูดมากขึ้นค่ะก็เลยไม่ไม่ไม่เกร็ง
เออ นานไหมคะที่เราเริ่มออกไปทำงานกี่เดือน มาถึงนี่กี่เดือน
เอ่อหลังจากมาอยู่สักประมาณแปดเดือนได้มั้งคะก็ก็เหมือนมันทนไม่ไหวแล้วค่ะมันอยู่บ้านไม่ได้แล้วมันเหมือนมันอึดอัด
อ๋อ โอเค ก็เป็นระยะเวลา พอประมาณอะนะ แปด เดือน ปีหนึ่ง อะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มออกไปข้างนอก
ค่ะ
การที่ออกไปเนี่ย จากที่น้องบอกเห็นไหม มันก็คือทำให้เราอะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วก็รู้ว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งที่เราคิดว่า เฮ้ย คนอื่นเขาจะเข้าใจเราไหม เขาจะคิดว่าเราเป็นยังไง มันก็หายไปเลย เพราะ เพราะสิ่งที่เราคิดมันไม่ใช่จริงไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะฟังน้องอ่านนะ เพื่อขอให้น้องให้กำลังใจคนที่อยู่ในนี้ คือ คือมีความรู้อะ แต่ไม่กล้าพูด
จริงๆแล้วนะคะ การที่เราฝึกนะคะ คุณอยากพูดได้นะคะ ถ้าไม่พูดออกมา คุณอ่านแล้วไม่พูดออกมา ยังไงมันก็พูดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพูดผิดพูดถูกพูดไปก่อนค่ะ ตอนที่ลักกี้เริ่มต้นแรกๆเลยนะคะ ลักกี้จะพูดตามเปิดวิทยุในรถระหว่างขับรถไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ รถมันติด ลักกี้ก็จะเปิดวิทยุช่องที่ชื่อช่องไม่ได้นะคะ แต่จะเป็นช่องที่เป็นข่าวภาษาอังกฤษ เป็นช่องที่คนไทยพูดนะคะ
อืม
แล้วเขาจะพยายามพูดช้า เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นช่องฝึกภาษาอังกฤษด้วย เราก็พูดตามโดยไม่ต้องสนใจนะคะว่าเขาจะพูดว่าอะไร เขาจะพูดแล้วความหมายมันคืออะไร เรายังไม่ต้องสนใจก่อนนะคะ ฝึกลิ้นไปก่อนนะคะ เริ่มต้น
ค่ะ
แล้วพอเรามาเรียนจริงๆ แล้วเรามาเพิ่มเติมจุดอื่นๆ เรื่อง vocabulary word any word นะคะ พอเรามาจำทีหลังเนี่ย มันง่าย มันผสมกันค่ะ ระหว่างเราฝึกฝึกลิ้นเราทุกวันนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาจำ vocabulary ทีหลังนะคะ มันก็จะทำให้เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เวลาเราพูดเราก็จะกล้าพูดนะคะ เพราะว่าเราเริ่มพูดลิ้นเราเริ่มไปแล้ว ภาษาอังกฤษมันมันใช้ลิ้นเยอะค่ะ มัน
ค่ะ
ลิ้นลิ้นภาษาไทยเนี่ยจะขี้เกียจ lazy tongue นะคะ <chuckles> แต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันใช้ลิ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกทุกวัน
ค่ะ
ฝึกพูดทุกวันนะคะ
แล้วปัญหาอีกอันหนึ่ง
แล้วมันได้ค่ะ
ค่ะ มีบางคนบอกว่า ก็อยากพูดอะ แต่มันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรค่ะ ก็พูดไปก่อน พูดแล้วฝึกพูดทุกวันมันต้องดีสักวันหนึ่งค่ะ ถ้าเรายิ่งฝึกซ้ำๆนะคะ เหมือนเราจะเริ่มจำได้ มันจะ deep memorize มันมันจะดีกว่าเนาะ
มันจะเก็บเอาไว้เยอะๆขึ้น
ก็ถ้าเรา ไม่พูดทุกวัน เราอ่านอย่างเดียวแล้ว หรือเราฟังอย่างเดียวเราบอกว่า เออ เราดู ละครหรือว่าอะไรภาษาอังกฤษเงี้ยค่ะ ดูอย่างเดียวเพื่อจะฝึกฟังใช่ไหมคะ อันนั้นมันได้แค่ฟังนะคะ แต่ถ้าคุณอยากพูดได้คุณต้องพูดออกมาค่ะ
นั่นคือเขาบอกว่า คือเขาอยากจะพูดตามสิ่งที่ได้ยินแต่คือมันฟังไม่ออกไงว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ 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 เข้าใจค่ะตอนแรกออกก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ
พี่ก็เป็น แต่ว่าก็พูดมันไม่มีใครมาได้ยินกับเรานะคะ บอกกับ ก็คือตอนที่ลักกี้ฝึกตอนแรกเนี่ย ก็คือขับรถก็นั่งคนเดียวค่ะ ก็พูดทุกวัน
ไม่แต่เราฟังคำไม่ใช่คือถ้าเราถ้าเราฟังคำไม่ออก
ไม่มีใครมารู้หรอกว่าว่ามันผิดหรือมันถูก
ก็คือพูด คือเราได้ยินเราก็เดาๆไปอย่างนี้ใช่ไหม
พูด พูด ได้ยินอะไรก็พูดไปก่อนค่ะพูดแบบพูด
อ่าโอเคคือเดาๆไปก่อน
ค่ะ
พูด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 ไปก่อนแล้วก็ฟังบ่อยๆบ่อยๆมันต้องมันต้องได้สักวันหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่ากังวลเพราะเราพูดคนเดียวไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาฟังแล้วมันจะผิดจะถูก
อ่าโอเค คือให้พูดไปเลย คือได้ยินแล้ว
ใช่
มันได้ยินว่าอะไรก็พูดไปงั้นแหละ แล้วก็ฟังบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เอง
ใช่ๆพูดไปก่อน ถูกพอ พอเรา พอเราฝึกบ่อย ๆ เนี่ย เดี๋ยวมันรู้เองค่ะ มันทำทุกวันน่ะ มันก็จะรู้ไปเองว่าประมาณไหน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีความสม่ำเสมอในการฝึกนะคะทำต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ โอเค มาถึงเวลาสำคัญ เดี๋ยวโบต้องดูข้อความด้วย
ค่ะ
อ่ะ แล้วโบมีข้อความให้น้องอ่านให้ฟังเป็นข้อความตลก You ready? You can start.
Okay. Let's get started. Okay. Gas in the restaurant. I was in the restaurant yesterday when I suddenly realized that I desperately needed to pass gas. The music was really, really loud. So I timed my gas with the beat of the music. After a couple songs, I started to feel better. I finished my coffee and noticed that that everybody was staring at me, <laughs> staring at me, look at me, oh my goodness. Then I suddenly remembered that I was listening to my iPod. Ooh,
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอจะสรุปให้อ่ะเอาแปลนี่แปลว่าอะไร
okay. Okay. ตอนที่เขาอยู่ใน restaurant นะคะ คุณแก๊สเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อเอา gas station
อันนี้หัวข้อ no อันนี้เป็นหัวข้อ gas in the restaurant คือหัวข้อ อ่า
อ๋อเอาแล้วพี่โอ๊ต
เหมือนเหมือนเป็นลมอ่ะเป็นเป็นแก๊ส
ไม่ให้หนูแปลเหรอคะ
ฮะก็ลองลองแปลเราให้เราลองแปลดูไง
อ๋อ
gas in the restaurant คือหัวข้อค่ะ
อ๋อ
gas ไม่ใช่ชื่อ
อ๋อโอเค
อ่า gas คือลมเออลมอ่ะในร้านอาหารอ่ะ
โอเค อ๋อตอนที่ฉันอยู่ในอ่ะร้านอาหารเมื่อวานนี้นะคะฉันทันทีก็ realize ก็คือตระหนักว่าฉันเอ่อปล่อยแก๊สออกมา
อยาก เอออยากตดอยากตด <laughs> ก็คือรู้สึกอยากจะตดอ่ะแล้วไง
เออ โอเค แล้วก็เอ่อเพลงเนี่ยนะคะ มันมันดังมาก really loud เลยนะคะก็
เสียงในร้านอาหารในร้านอาหารเสียงเสียงดังอ่าฉันก็เลย
ดัง ดังจริงๆเลย ใช่ ฉันก็เลย hide my gas with the beat ก็คือเหมือนกับร้องเพลงตาม
ไม่ใช่
เอ่อปล่อยตดมาตาม <chuckles>
ปล่อยตดใช่ใช่ ใช่
พี่พี่ก็จะให้หนูพูดคำว่าตดหนูก็ไม่อยากจะพูดนะ
ไม่เป็นไร
<chuckles>
ปล่อยตดปล่อยตดอ่ะเดี๋ยวพี่พูดเอง
พี่ก็เอามันมันมันก็ไม่ดีไงก็อยากจะบอกว่า
เขาก็ปล่อยปล่อยตด ไม่เป็นไร
ร้องเพลงไปตามเสียงเพลงนะคะ
เออปล่อยตดปล่อยตดตามจังหวะเพลงแล้วทุกคนคำว่าแก๊สอันนี้ไม่ได้หมายถึงลมไม่ได้หมายถึงแก๊สที่แบบปั๊มน้ำมันนะในเรื่องนี้แก๊สอันนี้หมายถึงตดจะตด แล้วเขาก็บอก ว่าพอ
After a couple songs I started to feel better ก็คือหลังจากฟังไปหลายเพลงนะคะ อารมณ์ก็ดีขึ้นก็คือรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะว่าปล่อยไปหมดแล้วนะคะ ก็ ฉันก็กินเอ่อไม่ใช่กินดื่ม ดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่ามีคนมองจ้องมองอยู่นะคะก็
ผู้คน เออผู้คนในร้านทั้งหมดเลยอ่ะมองมาที่ฉันเราก็เลย
โอ้ย ใช่ ใช่ก็
นึกขึ้นได้ว่า
ฉันฟัง ฟัง iPod อยู่ก็คือเหมือนเหมือนเขาใส่ iPod อยู่นะคะเขาก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งรอบข้างมีอะไรมั่งนะคะ
เรื่องของเรื่องคือมัน
ก็คือ
เสียงตดอ่ะคนทั้งร้านได้ยินหมดเลยนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เสียงเพลงในร้านอาหารนะมันคือเพลงใน
ก็
iPod ในหูเขานะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกสั้นๆนะคะเพราะจะบอกว่าเพื่อชอบสำเนียงน้องมากน้องเวลาน้องเขาอ่านเห็นไหมสำเนียงเสียงเขาอะคือเราข้ามๆเราไม่สนใจว่าน้องจะเอาเสียงไงวันนี้คือมาให้ให้ดูว่าคนแต่ละคนเขาฝึกอะเขาจะมีการฝึกที่แตกต่างกันอย่างพี่โอ๊ตเองเงี้ยพี่โอ๊ตก็ไม่ได้ฝึกเรื่องการออกเสียงมากนะแต่ของน้องเนี่ยรู้เลยว่าน้องมีการฝึกหรือน้องอาจจะฟังอะไรที่มีต้นแบบอะที่เขามีสำเนียงที่ดีๆออกมาอย่างเงี้ยแล้วเวลาน้องอ่านอะชอบอะคือการออกเสียงเขาสำเนียงเขาอะจะไม่ติดคนไทยอย่างเงี้ยนะแต่หลายๆคนที่ฝึกนะคะคุณไม่ต้องกังวลมาก
อ่า
สำเนียงไทยก็ได้แต่คุณจะต้องปรับโทนเสียงการออกคำนะคุณอย่าให้เป็นไทยๆซะทีเดียวเพราะว่าจะง่ายกับต่างชาติที่เขาเข้าใจคือพูดไทยเลยมันไม่ผิดอะไรหรอกแต่ถ้าคุณพูด ทั่วๆไปที่ไม่ใช่ฝรั่งที่เขารู้จักคนไทยว่าการพูดยังไงเนี่ยจะลดเวลาในการเข้าใจ มากแล้วเราก็จะไม่รู้สึกนอยด้วยเวลาเขาทำท่าว่าเอ๊ะ เธอพูดอะไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจเธออย่างเงี้ย เพราะหลายๆคนเราก็จะรู้สึกหน่อยแล้วพูดไปแล้วฝรั่งทำหน้างงๆเออๆเราก็จะเริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่าวะ พยายามปรับปรับกันนะคะ มีอะไรฝากไหม
ค่ะ ถ้าอยากจะพูดชัดนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยค่ะ ก็คือฟังแล้วก็พูดตามให้เหมือนเขามากที่สุดนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ
โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วย มาอ่านเรื่องตลกให้เราฟังแล้วก็มาเล่าประสบการณ์นิดๆน้อยๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนขยันขยันนะคะ สู้ๆ <laughs> แล้วเราจะเก่งไปด้วยกัน
สู้ๆค่ะ
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>